ครับ <coughs> มาต่อที่บทที่ 11 นะครับ <coughs> การใส่ประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็การเจาะผนัง ง่ายๆนะครับ บทนี้ไม่ถือว่า ซับซ้อนอะไรนะครับ โอเค แต่หลักการก็มันมีหลักการอยู่นะครับ ก็คือเราต้องไประดับให้มันถูกต้องนะครับ ก็น่าจะเป็นระดับดินเดิมเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เห็นแปลนวิวนะครับ แล้วก็ ไปเลือกประตูหน้าต่างครับ อยู่ตรงไหน อยู่ใน Architecture เนี่ยครับ นี่ไงเอาอะไรใส่ก่อน เอา door ก่อนแล้วกันครับ door เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมในที่นี้ตอนนี้ยังเอาใน ส่วนของ Family ที่เขามีอยู่แล้วกัน ก็ เอาตัว Single D2 นี่แหละครับ เราก็เลือกนะครับ สังเกตมันจะ ใส่ตรงผนังนะครับ ถ้าไม่มีผนังมันไม่ใส่ให้นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ เอาดูแล้วผมวางปุ๊บเห็นไหมเดี๋ยวจะสลับด้านนะครับ ให้กด Space Bar นะครับ จริงๆหลังนี้เขาตั้งใจจะทำเป็นบ้านแฝดนะครับแต่ผมไม่เป็นไร ผมตั้งใจ แบบนี้นะครับ ใส่ประตู เราต้องสลับนะอย่างนี้ครับต้อง เล่นเสาอยู่กลาง ไม่เอาดีกว่าไม่สวยแบบนี้ดีกว่า คลิกอยู่นะครับแล้วก็ กด Space Bar นะครับ เดี๋ยวเรา mirror ก็ได้ครับ ดูนะพอใส่ไปแล้วนะครับ คลิกที่ตัวมันแล้วก็ mirror ก็ได้ครับมาที่ modify ตัวนี้ครับ เลือก mirror ตัวนี้ครับ คลิก แกนกลางเอา นี่ครับ โอเค เราไปดูตัว 3D ก่อนครับ มาแล้วครับนี่นะ แต่ยังเจาะไม่เจาะนะครับ มันมีคำสั่งเจาะ เดี๋ยวเราใส่ไปก่อนครับ โอเคไปดู คำสั่งหน้าต่างครับ ใส่หน้าต่างครับ Windows เลือกก่อน สไลด์เอาสไลด์ตัวนี้นะครับ นี่ดีกว่าใหญ่หน่อยครับ นี่เหมือนเดิมครับ กดแท็บนะครับเพื่อสลับ มันจะอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ดูระยะด้านขวานะครับ โอเค นี่ห้องน้ำนะครับ หน้าต่างมาใส่ตรงนี้สักอันหนึ่ง อยู่กลางผนังนะครับ โอเค ตรงนี้สักอันหนึ่ง โอเค แล้วตรงนี้สักหน้าต่างหนึ่งก็ได้ครับลองดูแบบประเภทอื่นบ้าง มีบ้างไหมประเภทอื่น อันนี้บานใหญ่เลยอ่ะ โอเค อันนี้เราไปดูครับ เอาประตูตรงนี้ในบ้านยังไม่เสร็จนะครับ ดอ ไปดูในบ้านก็เล็กลงหน่อยครับ อยู่ที่เราดีไซน์นะครับ ถ้ามันสับหลับอ๋อถูกแล้วนะเปิดก็เปิดเข้าผมจะไว้ตรงนี้ดีกว่า กด Space Bar นะครับ โอเค ว่า ตรงนี้ห้องน้ำ โอเค หลังบ้านนิดนึงครับประตูหลังบ้าน ประตูใหญ่หน่อย โอเค ได้ ลองไปดู3มิตินะครับ เรียบร้อยนะครับใส่ไปแล้ว ทีนี้ สังเกตระดับประตูกับผนัง มันยังไม่ได้กันนะครับ ระดับหน้าต่างเปลี่ยนระดับหน้าต่างนิดนึงก่อน กด Ctrl ค้างนะครับเพื่อเราจะเลือก ทีเดียวหลายตัวนะครับมันจะได้ระดับทีเดียวพร้อมกันนะครับ ให้เราจิ้ม Edit Type ครับ Hide มัน2ขอโทษที ไม่ได้เกี่ยว Edit Type ครับเรา Edit Type คือหมายถึงแก้ ตรงนี้ครับ ใส่สัก600ครับ Sill Height เห็นไหมครับมันจะสูงขึ้นแล้วครับ ที่เรายังไม่ได้เจาะผนังใช่ไหมครับ นี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ600โอเค ดูนะครับทีนี้ สังเกตหน้าต่างนะครับมันไม่โชว์นะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการฉาบผนังนะครับเดี๋ยวผมลอง hide in view ดูนิดนึงครับคลิกขวานะครับ element เห็นไหม ถ้าไม่มีฉาบผนังนะครับโปรแกรม Revit จะเจาะให้อัตโนมัตินะครับ แต่พอเราฉาบไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีขอบบังครับ ส่วนการ hide ไปแล้วนะครับส่วนจะเอากลับมานะครับ ให้กดตัวนี้ครับรูป หลอดไฟครับ มันจะเตือนหา save ก็ save ครับ เราคลิกที่ตัวผนังที่เราซ่อนนะครับจะเป็นขอบแดงๆนะครับ ดีการดูนะครับนี่ก็คือเราที่เราซ่อนไว้นะครับ จิ้มมันครับเราก็เอา ตัวนี้ครับ unhide ก็คือเราจะเอาตัวที่ซ่อนกลับมาครับ กด close ครับ วิธีการเจาะผนังทำไงครับง่ายๆครับ architecture ครับ โทษทีครับต้องมาคลิกที่ modify ครับ ก็เลือกนี้ครับจอยอยู่นี่ครับจอย จิ้มที่ผนังที่เราต้องการนะครับที่เราต้องการจะให้มันเจาะทะลุครับ โอเค จิ้ม นี่ครับขอบหน้าต่างหรือจะจิ้มตรงไอ้ ผนังข้างในก็ได้ครับเหมือนกันครับ ทำไปได้เลยครับผนังนอกที่ตัวฉาบครับ จิ้มผนังในอย่างนี้ครับตึง เรียบร้อยครับมันก็จะเจาะให้นะครับ ไม่รู้หน้าต่างมันเจาะหรือยังครับ ไอ้ประตูครับ ยังไงไอ้ข้างหน้าก็ยังไม่ได้เจาะนะครับตึง ตึงนะ จิ้มผนังฉาบจิ้มหน้าต่าง จิ้มผนังฉาบ จิ้มหน้าต่าง ดูสีฟ้านะถ้าไม่เดินสีฟ้าให้กดแท็บนะครับแต่ปกติมันก็โดนอยู่นะครับ นี่ครับเจาะง่ายๆครับถ้าเป็น SketchUp นี่ก็เรื่องใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวไอ้พวกระดับเดี๋ยวเรามาแก้ทีหลังครับ โอเค Escape ออกนะครับเดี๋ยวมาปรับระดับตรงที่มันเตี้ยไปครับ วันนี้ใช่ไหมครับเราก็คลิกที่หน้าต่างครับปรับตรงนี้ครับถ้าจำไม่ผิด600นะครับ Enter คลิกที่ว่างจบ โอเคได้แล้วนะครับ ตูหน้าต่าง วิธีเรียนส่วนใหญ่ผมจะเน้นเอาแบบง่ายๆนะครับให้เข้าใจหลักการ concept นะครับ เวิร์กช็อปก็จะละเอียดนิดนึง แต่ถ้าเข้าใจหลักการในการใช้งานคำสั่ง ก็ไม่ต้องกลัวนะครับทุกอย่างเขียนเหมือนกันเลยครับพอตอนนี้เดี๋ยวผม เป็นหน้าต่างห้องน้ำตรงบาน ระบายอากาศห้องน้ำนะครับก็เลือกตรงนี้ครับ ก่อนจะเลือกตรงนี้ต้องเป็นระดับที่เดิมก่อนครับ Windows ขยายออกมา เป็นตัวเล็กๆตัวนี้ครับ ก็ใส่ครับ ถ้ามันไม่ตรงกลางครับบางครั้งมันก็ปรับได้ครับ จิ้มนี่ครับใช้ตัววัดระยะนะครับ คลิกตรงนี้ครับผมมองไม่เห็น EQ มันต้องไม่ล็อกนะครับ จิ้มตรงนี้ครับนะ EQ นะครับ เนาะ นี่ <laughs> จะเป็นนู่นนะ จิ้มที่ตัวมัน กดตัวนี้ครับ EQ ครับเดี๋ยวหน้าต่างอยู่ตรงกลางให้ครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับคลิกที่ตัวมันให้คลิกคำสั่งว่าระยะ 1 2 3 คลิกวางนะครับ จิ้ม EQ ครับ ตรงนี้ครับมันจะอยู่กลางครับ หน้าต่างตรงไหนที่มันหรือประตูตรงไหนที่มันยังไม่ได้ ตำแหน่งที่เราต้องการ เราสามารถเลือกได้นะครับ โอเค บทนี้ก็ น่าจะครบแล้วนะครับ ประตูหน้าต่าง การใส่ ตรงนี้ก็จะเป็นบทที่ 11 ไปแล้วนะครับ โอเคไป เดี๋ยวไปต่อบทที่ 2 การเก็บรายละเอียด section box แล้วก็เรียนรู้ section box กันนะครับ บทนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับ